Excruciating punishments
อลิสอันตีไปแล้วนะเล่นได้นะเนี่ย เอ้า โอ้ได้สี่แต่ตาย ได้ห้าเอ้าเมกาแบบตายไปแล้วอะ <laughs> ตายไปแล้วก็ได้เมกา โอ้โห สวัสดีครับอยู่กับผม 14K นะครับ วันนี้จะมารีวิวแบทแมนร่างใหม่ครับ เล่นก็คล้ายๆเหมือนเดิมครับ อยู่นิ่งๆมันจะหายตัวนะ รูนกับไอเทมกับพลังแฝงเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับ มาเอาคลิปดิ คลิปยังอะ เหมือนเดิมครับ skill 1กับ skill 2 skill 3ก็เหมือนเดิมครับ แต่กดมันจะพุ่งไปเลย แค่เอาให้ตัวออกนะ
โจมตี รวมตัว
เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดบัตรครับ
One of the many ways for your death to be carried out. Bloody pursuit!
รับได้ซ้ำนี่แหละเพื่อน
โจมตี
เล่นได้ปะ
โจมตี ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
โอ้มันสวนแม่ เกินขาดเกินขาดยานตัวเนี้ย เกือบตุย เหมือนจะเนิบลงด้วยนะครับ skill 1ดูดเลือดเบามาก
Power looks familiar. Could it be that you
ร่างเดิมน่าจะโหดกว่า
Bloody pursuit! One must surpass their worst to become indomitable.
รองเท้าออกเป็นกันที่4ดีกว่านะครับ ตาเนี่ยเจออลิสด้วย
An enemy has been defeated.
โอ้ skill บ่โดน
ของเราถูกโจมตี
ไม่อยากเชื่อลูกกระตา ขอ double kill แล้วกัน เมื่อกี้ผมให้โอกาสมันหนีซื่อครับ ที่จริงอยากโดนก็โดนแล้วสกิล อู้หายตัวมาเลยเหรอ เปิดโอกาสให้มันหนีครับเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เหี้ยเขิน สกิลว่าโดน ดีนะบ่มีไผเห็นเลยเพื่อนร่วมทีม
Met my cousin, Sinestrea?
บ่ต่างกับแพทเก่าปานใดครับ แพทใหม่ โตก็แบบสไตล์เดิมๆครับ สกิลหนึ่งก็หมุนติ้วๆ แอคแท็กครับ ปิ้ว อันติจักแปลกๆนะครับ ใช้ยากๆหน่อยๆ ยากกว่าเก่าเยอะเลย แต่พลังแฝงเปลี่ยนน่าจะคุ้มกว่านี้นะผมว่า โดนแน่ โดนแน่ แมบๆในหัวแล้ว รอดบ่น้อ มันเลือกที่จะบ่เข้านะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตู้เล่นเราป่วนป่าจริง ย้อนแหลมไปแล้วนะ เจอกันหน่อย
An ally has been defeated.
ลาดว่าแล้ว ซูมแม่นปานนี้นะ แต่บ่มาคือซูมบ่โดนวะ
An enemy has been defeated.
He owes me the
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี Destroyed a tower.
น้องเตี้ยมานี่ พี่จะส่งหนูกลับบ้าน
Dominating. ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สแต็กปลาเราแทบบ่ขึ้นเลยครับตาเนี่ย แก๊งแบบ เทิงบนเทิงล่างอะ
An enemy
อีกแล้วเอลซุ สองตัวแล้ว
Your team has destroyed
แม่นจังวะ พ่อเปิดให้เนี่ย แข็งใจไว้คิวเลน
Protect the innocent means to
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Then I take it on.
Legendary.
มีคนล็อกคลิปแล้วหนึ่ง เล่นเกมรัวๆครับ แพทนี่มันหายโตแบบเวอร์มาก เนี่ยสกินเดิมเหรอ เฮ้ย มีสกินเหรอ พูดผิด อย่า ขอร้องละ ปล่อยผมไปเถอะ
Has been defeated.
เล่นเกมรัวๆครับ สังเกตหลอดสีขาวนะครับทางใต้ให้มันเต็มเป็นสีเขียว จะหายตัวนะ เล่นง่ายๆครับ ตัวเนี้ย บ่มีหยังซับซ้อน
Your team has destroyed a tower.
อันตีก็พุ่งไปเหมือนเดิม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ชิ้นที่4เป็นดาบใหญ่นะครับ ตุ่ม
Legendary!
ดับเบิลคิว อีกแล้วนะเอลซู
An ally has been defeated. Double kill!
ได้บ่สวย กำลังจะมาสอนเลย
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว Your team has destroyed a tower.
เอาคล่องเลยครับเพื่อนๆ
โจมตี Dark Slayer
เฮ้ย เขามาไง เสียของเลย โอ้โห
Legendary!
เสียของกับไปเอามังกรนะครับ ตามสูตร แก้เขิน
รวมตัว Onslaught.
ทุเรนเป็นป่าคนที่สองเลย เอาเบิดเลยนะ
Been defeated.
เอาไผดีน้อ อลิสออกหยังออกเวท โอเค สุดเดียว ตัวนี้ก่อนเลยกัน
Legendary! ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ดับเบิลคิว
Double kill! An enemy has
ขอเก็บ3ได้บ่
An ally has been defeated.
ลาดช็อต โอ้ บ่โดน เอาย้อนก็ได้ กินง่ายดี บ่ได้อีก โอ้โห
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
บ่ได้นะ เกิดครับ คีวีเอง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี เคลียร์คลิปเลนมังกรที
ชิ้นสุดท้ายเป็นตายเกิดนะครับ
Your tower has been destroyed.
อู้ มันเห็น ถอยเลยเพื่อน
Only excruciating punishments
อลิสอัลติไปแล้วนะ เล่นได้นะเนี่ย
An ally has been defeated. Legendary.
เอ้า โอ้ ได้สี่แต่ตาย ได้ห้า เอ้า เมกาแบบตายไปแล้วอะ
Quad kill.
<laughs> ตายไปแล้วก็ได้เมกา โอ้โห งั้นโดนสกิลใดก็ติดสแต็กไปเบิดเลยนะ โอ้ เหมือนจะได้ 20 คิวเลยนะตาเนี่ย
โจมตี Dark Slayer ยังไม่เกิด ได้เลย
A letter from me beckons your end.
อื้อหือ
Ultimate.
ชุดเดียวเลยนะ ยานที่ว่าถึก บ่ถึง เอาอลิสแล้วกัน ปิ้ว บ่ได้จักโต เขินเลย ขออีกตัวเดียว ขอตัวเดียวนี่จบเลย โอ้ คิวเลนเอาไป
Been defeated.
เรียบร้อย เสียก่อเกิด
Calmly lay hold of it.
จบเลยแล้วกันครับ พอแล้ว 20 คิว เดี๋ยวเขาว่าโปร ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ปรับใหม่ บ่มีหยังเลย แค่เพิ่มหายตัวมา กับอัลติเอาหายตัวออก เอ้า เหมือนทดแทนกัน แต่ก็ยังโหดเหมือนเดิมครับ ทำดาเมจไป 120,000 นะ ตาเนี่ย ไปเลยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อยากให้เล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อครับ เจอกันครับ เจอกัน